สวัสดีครับพบกับช่องไทยมอญ Channel นะครับ အားလုံးမင်္ဂလာပါသူငယ်ချင်းတို့လာလာထမင်းစားမယ်နော်ဒီနေ့ငပိပြန်ပြီးနော်နောက်ပြီးတော့ဟင်းရဟင်ဒီတယ်နော်နောက်ပြီးတော့ငါးလေးရှိတယ်နော်မငယ်စားအရာရောတကလိုင်းချေပါနေကနော်มาครับพี่ๆกินข้าวกันนะครับวันนี้ก็จะได้เป็นน้ำพริกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาทูนะครับ ให้แฟนไปซื้อจากตลาดมาให้นะครับ โอ้ น่าทานมากเลยครับ แล้วก็จะมีผักเยอะแยะเลยนะครับผักจากของเมื่อวานด้วยแล้วก็มีผักใหม่ด้วยนะครับเป็นดอกกระจรนะครับแล้วก็ผักบุ้งนะครับ มีถั่วฝักยาวด้วยนะครับแล้วก็มี จะเป็นกะหล่ำนะครับนึ่งนะครับ เห็นผักไม่ได้นะครับหิว ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับขอบคุณครับ วันนี้ก็มีต้มจืดแล้วก็ปลาทอดด้วยนะครับ ต้มจืดกระดูกหมูอ่อนนะครับ มาครับพี่ๆกินข้าวกันนะครับ ก่อนกินก็ล้างมือทุกครั้งนะครับวันนี้ก๊อฟกินมือเหมือนเดิมนะครับ โต๊ะเอียงๆนิดนึงนะครับ คว่ำไปนี้อดกินเลยนะครับ ไฮไลท์เราก็จะเป็นน้ำพริกนะครับก็ตักน้ำพริกก่อนเลยนะครับ ผักน่ากินมากนะครับวันนี้ น้ำพริกปลาทูอร่อยนะครับ เนื้อปลาทูเยอะมากเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นดอกขจรนะครับ ผักบุ้งนึ่งนะครับ ขออนุญาตซดนะครับ ต้มจืดมะระนะครับ <coughs> ใส่กระดูกหมูอ่อนครับ ขมๆนิดๆอร่อยครับ ติดใจน้ำพริกเลยนะครับ <laughs> อยากให้พี่ๆมานั่งกินด้วยกันจังเลย กินกันหลายๆคนนี้คงจะอร่อยนะครับ ปลานิลทอดนะครับ <coughs> อันนี้ขนาดทิ้งไว้นานนะครับ ยังกรอบนิดๆนะครับ ถ้าทอดใหม่ๆนี้จะกรอบขนาดไหนนะครับ กะหล่ำนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่านึ่งหรือต้มนะครับ แต่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ <laughs> ได้น้ำพริกแบบนี้นะครับ เสียดายนะครับ ข้าวน้อยไปหน่อยโดนคุมข้าวนะครับ <laughs> โดนคุมให้ไม่ให้กินเยอะนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ข้าวก็คงจะหมดหม้อเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าจะกระดูกอ่อนแล้วนะครับ
ไม่มียาเคี้ยวกระดูกซี
โดนเมียบ่นแล้วนะครับ <coughs> โดนแฟนบ่นนะครับ ว่าเคี้ยวกระดูกนะครับ ฟันก็ไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับ เอาละครับ ก็ทานจบไปอีกหนึ่งมื้อนะครับ กับน้ำพริกปลาทู แล้วก็ต้มจืดมะระใส่กระดูกหมูอ่อนนะครับ แล้วก็มีปลานิลทอดตัวหนึ่งนะครับ มื้อนี้อร่อยมากๆเลยนะครับ แต่เสียดายข้าวหมดก่อนนะครับ ไม่เป็นไรครับ เอาไว้กินวันอื่นต่อนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ